เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 80 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ก็ยัง ตัดสินใจยังไม่ได้นะครับว่า จะเล่นกระบี่ต่อหรือว่าเล่นดาบดีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า สุดท้ายก็ปลนเปลือตัวเองไปประมาณ 10 กว่า M ได้นะครับ 15 ที่ซ้ำมั้ง 14 15 M นี่แหละนะครับ นะ ตอนนี้ 80 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวละครผม ก็ยังไม่ได้กดเปลี่ยนคลาสนะครับ เพราะว่ายังชั่งใจอยู่เนาะ ก็สุดท้ายก็หามาจนได้นะครับ แทนแทน <laughs> โดนไป3เล่มนะคุณผู้ชมแทนแทน อันนี้เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยเสียดายที่มันไม่ใช่เล่มแรกนะครับที่เอามาทำวันหลัง เอาเล่มที่ดีที่สุดไว้เล่มที่3แล้วกันนะครับเผื่อมันแตกเนาะ ก็ทำวิญญาณได้แค่432เองนะ แต่ว่าดูตรงนี้นะครับ คือทำได้ดีกว่ากระบี่บวก7ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำนะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามัน work จริงๆ เดี๋ยวทำสารละลายให้มันเพิ่มนะครับ เนาะ ออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะเล่นจริงๆ อาจจะต้องรีอีก2ออฟนี้ออกนะครับ เผื่อได้แบบ DEX หรือว่า EP เพิ่มมาเนาะ มา ไหนๆก็ ดันทุลังเอาดาบ มาจนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นดาบบวก7นะครับ ก็ถ้ามัน work อาจจะบวกต่อ แต่ถ้ามันไม่ work ยังไงดี คอมเมนต์แล้วกันนะคุณผู้ชม คอมเมนต์แล้วกัน ถ้ารีไปเล่นดาบแล้วมัน work จะให้ผมบวกต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ แต่ถ้ามันไม่ work อ่ะ ผม เอาใหม่ ถ้ามันรีไปเล่นดาบแล้วมัน work อ่ะ นะคอมเมนต์มาว่าให้ผมบวกต่อหรือว่าพอแค่นี้แล้วก็ใช้จงใช้แค่นี้พอซะไม่งั้นจะเจ็บตัวเพิ่มอะไรเงี้ยนะฮะ กับอีก choice หนึ่งถ้าใช้แล้วมันไม่ work นะครับ ผมก็จะบวกแน่ๆนะครับ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับ ก็ถ้ามันแตกก็ให้มันแตกไป แต่ถ้ามันติดก็เอาไปขายนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะเนาะมี2 choice นะ มาเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ work หรือไม่ work แต่ที่แน่ๆ skill มันอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ตอนรีวิว skill ผมอาจจะต้องขอรอไอ้นี่ให้เต็มก่อนแล้วค่อยมา รีวิว skill นะฮะ ครบๆเนาะ มา ทำการเปลี่ยนคลาสแล้วนะคุณผู้ชม ใช้ตังค์700,000นะ ไอ้ลูกไฟ2ชิ้นนี้ก็หาจากที่Infinite นะ Infinite Flame Dungeon นะครับ ในชั้นที่ 60 กับชั้น 50 นะครับคุณผู้ชม ชั้นนี้นะ ชั้น 50 นะครับ จะได้สีแดงมานะ ชั้น 60 จะได้สีเหลืองมานะคุณผู้ชม นะฮะ ทำการเปลี่ยน ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมพอกดเปลี่ยนปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้นะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป็นตรงนี้เป๊ะๆเนาะเพราะว่ามันจะ reset นะครับคุณผู้ชม ทั้ง ไอ้นี่เลยนะ ทั้ง status แล้วก็ skill นะครับมันจะรีให้นะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็น 134/134 เนาะ อันเดี๋ยวมีคนบอกมาว่า มันจะได้ไอ้นี่เพิ่มเดี๋ยวผมขอ cap หน้านี้ไว้หน่อยละกันว่ามันจะมีเท่าเดิมไหมนะครับ อันนี้คือผมลง dex ล้วนอยู่ที่669นะครับ669เดี๋ยวเปลี่ยนกระบี่ออกมันจะ มี dex ปะโอเคไม่มี dex นะครับ669จำไว้นะคุณผู้ชม เปลี่ยนสักทีนะ ตึ้มลาก่อนเจ้าครัส2ฟึ่ม แสงเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้แสงเปลี่ยนแล้ว สถานีต่อไปครัส เพลิงพายุนะครับ โอ้ skill หายหมดเลย <laughs> อาจจะต้องยอมไป up skill ก่อนปะ เดี๋ยว up ไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้เป็น662นะ ลง dex ล้วนเหมือนเดิมนะครับ อุ้ยเกินว่าได้มาเพิ่มอีกตั้ง40หน่วยเลยนะคุณผู้ชม40กว่าหน่วยเลยคุณผู้ชมป้องกันก็จากที่มี buff แล้ว 3,500 นะ 3,800 นี่คือยังไม่มี buff นะคุณผู้ชม ผมลง dex ล้วนเหมือนเดิมนะหรือว่า full dex นะออ dex นะคุณผู้ชม ปึ๊บ อุ้ยลืมดูเลยว่าค่าพลังเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือ489อ่ะ มา up skill หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม up ตามนี้ไปเลยนะ buff ป้องกันผมจะยังไม่ up นะครับคุณผู้ชมผมจะ up buff โจมตีก่อนนะ buff cri นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมเอา skill ไป ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวโดนแย่งที่ <laughs> up ให้มันครบ น่าจะครบแล้วมั้งเกินด้วยซ้ำนะไอ้นี่เดี๋ยว ยังไงก็ ต้อง up เต็มอยู่ดีเนาะไอ้นี่ up ไปที่10ก่อนละกันข้ามมา อันนี้2ชั้น up ไปก่อน ไอ้ลบ buff ยังไม่ up แล้วกันเนาะรอบนี้ พวกนี้ยังไม่ up แล้วกันผมขอข้ามมา ไหนดูซิมีเงื่อนไขหรือเปล่าถ้าจะ up อันนี้ผมจะ up อยู่แล้วเนาะ โอ้ไม่มีเงื่อนไขแฮะ up ได้เลยนะครับลอง up buff ป้องกันเลยแล้วกันนะครับ up เต็มเนาะ จะได้รู้ว่าเหลือ เท่าไหร่โอ้ได้มา600หน่วยเลยคุณผู้ชม ป้องกันเป็น 4,400 เลย skill class 3นะอัพไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อัพพวกนี้อย่างละหนึ่งแล้วก่อน โดนแย่งที่แล้วมั้ง โดนหรือยัง โอเคยังนะยังนะ เอา skill โจมตีใส่ให้มันหน่อยแล้วกันนะครับ เอายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นไอ้นี่นี่ว่าผมลืมใส่ดาบลืมใส่ดาบอ่ะ เปลี่ยนเป็นดาบก่อน โอเคได้ดาบมาแล้ว เอาไม่ยอมใช้ skill คุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้น คือ bug ป่ะหรือยังไง <laughs> เก็บไทเหอด้วยนะครับ อันไหนลองให้มันโหลดใหม่ดิ ผมว่ามัน bug แน่เลย การไม่เข้าใจทำไมมันไม่ auto ให้ ผมลองออกเกมเข้าใหม่เลยแล้วกัน นี่ไงต้องออกเกมเข้าใหม่ด้วย โอเคคุณผู้ชม ถ้าเปลี่ยนคลาสหรือว่าเปลี่ยนอาวุธ ต้องออกเกมเข้าใหม่นะ นี่ได้แล้ว ไหนลองอัพอันนี้มาเพิ่มดิ แล้วเราก็ไปลง104ให้เต็มเนาะ104ให้เต็ม อ่ะป้องกันผมเหลือ3,700นะคุณผู้ชม ป้องกันเหลือ 3,700 อันนี้ไม่มี buff ป้องกันนะครับ มีแต่ passive ตัวนี้นะคุณผู้ชม358ลองอัพไว้สักหนึ่งอ่ะ ลองเอามาใช้ดิ แต่ว่ามันช้ากว่าจริงเนาะ แต่ว่าค่าพลังอยู่ที่ 19,000 เลยนะ ค่าพลังอยู่ที่ 19,000 เลยคุณผู้ชม 16,000 ถึง 19,000 อ่ะไหนลองกลับมาอัพไอ้นี่ให้เต็มดิ อีก10เลเวล ถ้าเกิดว่าผมจะเหลือแต้มอีก26แต้ม อัพได้เต็มอีก1 skill อัพเต็มได้อีก1 skill ไอ้นี่เหมือนเดิมดีไหม คือเน้นรอบตัวไปเลย อันนี้ starter ที่270 skill 76สตาร์ทที่210สีเป้าหมายเหมือนกัน cooldown 5อันนี้ cooldown 5เหมือนกันพูดถึงความแรงยังไง skill สิงโตคำรามก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยมันโดดใช้ได้นะกระโดดใช้ได้แต่ถ้าเดี๋ยว86อ่ะ ถ้าเวล86ยังไงต้องมาอัพ skill นี้นะครับเนี่ยไอเนี่ยไทเหอ86ต้องมาอัพ skill นี้นะ86แล้ว แต่ตอนนี้อยากรู้แค่ว่าไอ skill 83กับ76อันไหนใช้ดีกว่ากัน83คือมันได้แค่180องศาเนาะ แต่ skill 76อ่ะมันได้360องศานะรอบตัวเลย ถ้าอยู่คนละขั้นกันอะไรพวกนี้มันก็ ใช้โดนหมดนะ แต่83นี่ต้องระนาบเดียวกันเนาะ ซึ่งถ้าความคุ้มค่าเหรอ ถ้างั้นไอ้นี่อาจจะ work กว่านะ76มันจะ work กว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอมอนที่มัน ต่างระดับกันเยอะ เยอะกว่าไอ้ มอนระนาบเดียวกันแบบเหมือน map นี้นะครับ เดี๋ยวขอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมหรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็แนะนำกันมาได้นะคุณผู้ชมว่าอีก26แต้มที่ผมควรไปอัพอะไรดีนะ เนาะ ว่าจะลงสิงโตคำรามหรือว่าจะเอามาลง76นี่นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงถ้าเรา เวล86แล้วอะครับ ต้องมาอัพไอ้นี่อยู่ดีนะ เพราะว่ามันน่าจะแรงกว่านะครับ ถ้ายังเล่นดาบต่อไปนะครับคุณผู้ชม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะแค่อยากจะบอกว่า เปลี่ยน คลาส110แล้วอ่ะ ถ้าเป็น PC ถ้าเป็น PC ก็คือ110เนาะถ้าเป็น mobile ก็ คลาส80นั่นเองสถานีต่อไปคือคลาส120นะครับของ mobile เนาะ ถ้าเป็น PC ก็จะเป็นคลาส130นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยที่ หาข้อสรุปไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ